สวัสดีครับวันนี้คุณพ่อพาทำครับพามาลุ้นนะครับปักเบ็ดไว้ครับ สองหลังครับเนี่ยกำลังปลากำลังตอดแล้วครับกำลังตอดแล้ว ไหนไหมเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมเอาแล้ว เอาแล้วน่าจะติดแล้วนะ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาลุ้นไปพร้อมกัน เดี๋ยวรอมันติดก่อนนะ เอาแล้วติดแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่ามันคือตัวอะไรหุย ดูคันเบ็ดโค้งงอกันเลยทีเดียว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โคตรหมานนะ โอ้ยปลาช่อนเมื่อกี้ครับปักไว้ตรงนี้อีกหลังนึง ปลากำลังจะเริ่มกินแม่เรามาเร็วเกิน เนี่ยเมื่อกี้ปลาช่อนตรงนี้ฮะ เดี๋ยวเราไปลุ้นตรงนั้นดีกว่าคืออะไร อ้าว บ้าบอ ไอเราเข้าใจนึกว่าเป็นปลานะเนี่ย โอ้ไม่ใช่ปลาเต่า เอาเดี๋ยวทำการอ้าวหลุดแล้ว ไปไม่ได้อยากได้เตาไปแล้ว <laughs> โดนคลองไปแล้วครับแม่ เหยื่อไส้เดือนนะครับเป็นเหยื่อไส้เดือน ดีแล้วที่หลุดไป เดี๋ยวปักที่ใหม่ เพื่อไม่ให้เต่ามันมากินเราต้องไปปักเอาปลานะครับ อ่ะเดี๋ยวโอเคครับงั้นก็จบคลิปเพียงเท่านี้ฝากติดตามนะครับฝากกดติดตามกด ให้คุณพ่อด้วยนะครับ บ๊ายบาย